สวัสดีครับ ครับจัดไปครับวันนี้นะครับ ISEKI TS สองสองหนึ่งศูนย์นะครับยี่สิบสองแรงสองสูบยอดนิยมนะครับ เป็นรถไถที่ เป็นพิมพ์นิยมเลยนะครับยอดนิยมมากนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับใช้งานได้หลากหลาย คันนี้สภาพสวยครับพร้อมใช้งาน นะ นี่ฮะหลังคานะครับมีให้พร้อม นะครับรถไล่นะครับรถไล่บ้านเราเลยนะครับนี่ ความแห้งความสดนะครับของรถ นะครับไม่มีน้ำมันรั่วซึมนะครับไม่มีคราบดำๆติดเครื่องไม่มี นะครับ เกียร์นะครับ สวยแห้ง นี่เบาะสวยนะครับไม่มีขาด นี่ สภาพเป็นไงครับ พร้อมใช้งานนะครับหน้ากากหน้าครบนะครับ อ่าเดี๋ยวพาชมรอบคันก่อนนะครับคันนี้ สวยนะรอบคันเลย ยางดี นะครับยางดีไม่ไม่มีกู๊ดนะอันนี้ ใช้งานได้อีกยาว นะครับนี่ นะห้องโดยสารนะครับ สะอาดเนียนๆนะครับคลีนคลีน นะครับ สภาพสวยเครื่องไม่มีไอ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องแล้วก็จะ เปิดให้ดูนะครับจะดูห้องเครื่องก่อน นะเดี๋ยวดูภายนอกก่อน อ่าเปิดยากนิดนึงนะเพราะถ่ายมือคนเดียวเนาะ อ่า เป็นไงเครื่องนะครับอันนี้หัวฉีดนะฮะเนี่ย เป็นไงสวยๆนะไม่มีเยิ้ม นี่สภาพสวยนะครับ พร้อมใช้งาน เดี๋ยวจะขึ้นไปสตาร์ทเครื่องให้ดู นี่เดี๋ยว อันนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมล็อกอันนี้ก่อน นี่ใส่ฝาไอ้แขนค้ำก่อนนะครับ อ่ะ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวขึ้นไปสตาร์ทรถนะครับแล้วก็ จะเปิดเครื่องให้ดูกันแล้วก็ดูอัตราการเร่งของรถนะครับ นี่ขึ้นมาบนรถแล้วนะครับก็ บิดกุญแจครับ อ่าไฟขึ้นนะครับนี่คือปกตินะครับ เหยียบคลัตช์ สตาร์ทนี่คือตัวนี้นะครับปิดสตาร์ท นะสตาร์ทง่าย ดูอัตราการเร่งนะครับ เครื่องแรงนะครับ แต่ดัง เดี๋ยวเข้า พี ที โอ ไว้เลยนะครับ เอาเกียร์อะไร เกียร์นี่ดีกว่าอ่า อันนี้คือ พี ที โอ ทำงานแล้วนะครับ นี่การทำงาน พี ที โอ นะครับหมุนทำงานปกตินะครับ เนี่ย อันนี้ผมเข้าน่าจะเป็นเกียร์หนึ่งนะครับนี่ พร้อมใช้งานนะครับเอาไปตัดหญ้าตัดอะไรได้ตีดิน ปั่นโรตารี่นะครับสูบน้ำในนาได้เลยนะครับโรตารี่ทำงานได้ รอบเครื่องเดินเบานิ่มๆเนียนๆ เดี๋ยวดูไฮดรอลิกกันก่อน ไฮดรอลิกลงครับ อันนี้ลงนะเดี๋ยวเอาขึ้นนะครับ นี่ไฮดรอลิกขึ้นเร็วนะครับ รอบเครื่องเดินปกตินะครับไม่มีฉุดรอบเครื่องอันนี้เอาลงนะครับ อ่าเดี๋ยวเอาขึ้นนะครับ ขึ้นเร็วครับไม่ฉุดรอบเครื่อง เดี๋ยวไปดูเครื่องกันก่อนนะครับ ดูเครื่องนี่ ไม่มีไอนะครับ เดี๋ยวเร่งเครื่องให้ดูให้ฟังอีกนะครับ เครื่องไม่มีไอนะครับ ดูอัตราการเร่งนะครับ เครื่องแรงแน่นนะครับ ก็เดี๋ยวขับให้ดูนะครับ อ่าเดี๋ยวให้พ่อผมขับให้อ่าขับให้ชมเลย นะครับขับให้ดูเลยนะครับ อ่า สภาพสวย เดี๋ยวเปิดไฟหน้าให้ให้หน่อยนะไฟหน้าครับ อ่าไฟหน้าติดนะครับนี่ โอเคครับ ขับไปแล้ว เป็นไงครับอัตราการตอบสนองดีนะครับ ISEKI TS สองสอง สองสองหนึ่งศูนย์นะครับสภาพสวยนี่ เลี้ยวง่าย พวงมาลัยเบานะครับคันนี้ น่ามีรถมา ปึ๊บ เป็นไงครับอัตราการตอบสนองอัตราการเร่งดีนะครับขับนิ่ม พวงมาลัยเบา นี่ครับ ใช้งานได้หลากหลายนะครับคันนี้ ทำไร่ทำสวนนะครับไถข้าวโพดนะครับปลูกข้าวโพดทำได้หมดนะครับ นี่ สูบน้ำปั่นน้ำได้ สนใจนะครับ อ่า ถ้าสนใจนะครับ ติดต่อมาได้นะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด แปด เจ็ด หก เจ็ด หก สี่ ศูนย์ หนึ่ง หรืออีกเบอร์โทรหนึ่งนะครับ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด หก เจ็ด หก สี่ ศูนย์ หนึ่ง อ่า ไม่ใช่ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด สอง หก สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ นะครับ ดูรถได้ที่ตำบลนายาว อำเภอพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรี มีบริการจัดส่งได้ถึงหน้าบ้านท่านนะครับ ทั่วประเทศนะครับ อ่า ก็อาจจะมีรีวิวคันต่อๆไปนะครับ วันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ